สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม Company of Hero 2 นะฮะโอ้โห วันนี้มาแหวกแนวนะไม่ใช่เล่นเกม Silver Craft แล้วฮะก็วันนี้จะมา เล่นเป็นโซเวียตฮะวันนี้จะเป็นโซเวียตแล้วก็จะต่อสู้กับอะไรดีท่านผู้ชม เอาอเมริกาไหมฮะ ขอเป็นอเมริกา US นะ นี่ แล้วก็โหมดเลือก Expert ก็คือโหมดที่ยากที่สุดนะฮะ โหมดที่ยากที่สุดนะฮะอันนี้จะเป็นเทคนิคการเอาชนะนะ หลายคนเล่นแล้วแพ้ตลอดฮะวันนี้จะเป็นเทคนิคการเอาชนะอ่ะ แมปนี้แล้วกันฮะท่านผู้ชมไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่อู๊ดด้วยนะครับดูซิว่าพี่อู๊ดจะเอาชนะได้ไหมในโหมดที่ยากที่สุดโหมดที่หินที่สุดนะฮะคือโหมด Expert นะฮะ ดูซิว่าจะชนะไหม นะต่อสู้กับอเมริกานะฮะตอนนี้พี่อู๊ดก็เป็นโซเวียต โอเคนะครับสำหรับ ที่ผ่านมาคือหายไปหลายวันนะไปทำธุระนะท่านผู้ชมไม่ได้หายไปไหน มีธุรกิจ <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ อย่าลืมติดตามผลงานเก่าๆของพี่อู๊ดก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชม เข้าไปติเข้าไปชมได้เข้าไปคอมเมนต์ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกับ เกมนี้บ้าง COH2 Company of Hero เฮ้ยช้าเหลือเกิน <laughs> กำลังโหลดอยู่นะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม แป๊บเดียวดูซิว่าจะชนะหรือจะแพ้ในโหมดที่ยากที่สุดนะครับ เร็ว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 เดี๋ยวท่านผู้ชมจะรอนาน เร็วเลยเร็วสิเร็วสิ โอเค เอาละมาแล้ว อันดับแรกเลยพี่อู๊ดต้อง เอาทหารช่างไปที่ธงก่อนธงที่อยู่ใกล้ที่สุดโอเคไป เอาทหารช่างมาอีกประมาณ3หมู่นะ 2-3 หมู่4หมู่ก็ได้อะ โอเคนี้เลือกอันแรกเลยที่ ยิงรถถังนะ พี่อู๊ดจะชอบทหารราบมากไม่ชอบ แบบรถถังรถบรรทุกปืนใหญ่ไม่ชอบเลยชอบทหารราบอย่างเดียวนะ โอเค มาเลยมาเลยมาเลย สังเกตพี่วุฒิจะเลือกแต่ทหารช่างนะ ทหารอย่างอื่นไม่ค่อยเลือกมาแล้วกองนี้หมู่นี้มาที่ธงดาวนี้ก่อนฮะนี่ พยายามยึดธงดาวให้ได้ก่อนศัตรู เราจะชนะ มีโอกาสชนะสูงนะ อันนี้ก็เหมือนกัน มาธงดาวนี้ ปึ๊บ นี่ มันมีธงดาวอยู่3ธงใช่ไหมนี่ 1 2 3อ่ะ อันนี้มาถึงแล้ว ต่อไปนะ ให้ทำการสร้างกระต๊อบกระท่อมนะ โอเค นี่ <laughs> ซุ้มปืน ซุ้มปืนนะฮะท่านผู้ชม สร้างจุดละ2นะ ทำไมต้อง2ด้วย เป็นการหลอกล่อศัตรูได้นะ ยิ่งเราเล่นกับคอมด้วยแล้วนะฮะ เราสามารถหลอกล่อมันได้ สร้าง2จุดแบบนี้ นี่ เอาละ อันนี้คือโหมดที่ยากที่สุดนะฮะ โหมด Expert มายัง อันนี้มาแล้ว อันนี้ก็สร้างฐานทัพต่อ ยังไม่มีอะไรเลย อ่ะ โอเค สร้างเสร็จแล้วรีบเข้าไปอยู่เลยนะ รีบหลบเลย เข้าไป โอเค รีบหลบข้างใน พร้อมสู้นะ พร้อมสู้เลย นี่ถึงยัง นี่ใกล้ถึงแล้ว อ้าว มา อันนี้ก็สร้างกระต๊อบอีก2จุดนะฮะ กระต๊อบ <laughs> จริงๆมันเป็นซุ้มปืนเนาะ แต่มันดูสภาพแล้วมันไม่น่าจะทนอะไรได้เลยนะ เป็นไม้นะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยดูใกล้ดิ โอ้โห กระต๊อบ เป็นไม้แบบไม้วางเทินๆกันนะ อันนี้จุดอ่อนคือถ้าโดนไฟไหม้เลยนะ อ้าวมาแล้วเห็นไหม ศัตรูมาแล้ว นี่ เห็นไหม โอเค นี่ตายไปหนึ่งแล้ว ตายไปหนึ่งแล้ว โดนทหารช่างยิงนะฮะ ทหารช่างไม่ได้เก่งอะไรฮะ แต่ถ้าอยู่ที่หลบก็พอตัว ประโยชน์ของทหารช่างคือสร้างอะไรได้เยอะ มา 2จุดแล้ว ดูซิว่าพี่อู๊ดจะชนะไหม เอ้ย อันนี้มาถึงนานแล้ว เอาสร้างอีก โอ้เปลืองไม้ <laughs> สร้างอีก2จุด นี่ ปืนกล อันนี้เป็นปืนกลเบานะ ปืนกลเบาออกมาแล้ว เอาอันนี้ไปยึดธงต่างๆ ไปเลย สร้างเสร็จแล้วใช่ไหม สร้างเสร็จแล้วเข้าไปหลบเลย อันนี้สร้างเสร็จหนึ่ง สร้างอีกหนึ่งนะฮะ สร้างไว้ที่ธงสำคัญคือธงดาวนะ ธงอื่นสร้างได้ไหม ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ก็เปลือง โอเคไหม ไหมมาแล้วไหม ดูสิมันมีปืนกลมือด้วยอะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันยิงเข้าไปทะลุยากนะฮะ นี่ ดิ้นไปหนึ่งแล้ว ดิ้นไปหนึ่งเห็นไหม ดิ้นหนึ่ง โอ้โห มีอยู่5คนดิ้นไปหนึ่งแล้วนะ นี่2แล้วเห็นไหม ทหารช่างเราก็เก่งนะ ตรงนี้ก็ โอ้โห ดูสิ อันนี้คือโหมด Expert นะ ศัตรูมาเร็วมาก อันนี้หลบเลย หลบเลย นี่ เอาละ ปืนกล ปืนกลมายัง มาแล้ว ปืนกลเบา มาเลย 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 มาหลบในซุ้มนี้ เรียกปืนกลเบาออกมาก่อน นี่ ปืนกลเบาหมู่ที่2มาเลยอันนี้ ไปยึดธงต่อ ธงอะไรก็ได้ธงทั่วๆไป ยึดให้ได้มากที่สุด เกมนี้นะถ้าใคร จะมีแต้มอยู่500ถ้าใครแต้มลด ถึง0ก็แพ้นะฮะใครยังคงแต้มได้ก็ชนะไป โอเคนะ เฮ้ย มันยึดธงแล้วเหรอ เฮ้ย อ๋อเราสร้างอยู่นอกวงนี่นะอุ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าเลย เดี๋ยวก่อน โอ้โห โอ้ไม่เป็นไรตอนนี้ ปืนกลมาแล้วปืนกลมาแล้วมาอยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวปืนกลก็สามารถยึดธงได้นะพออยู่ในเส้นวงโหเราสร้างนอกเส้นนะอย่างนี้จริงๆต้องสร้างในเส้นนะ เอาละนี่ไง ธงเริ่มลงแล้วนะ ปืนกลมาแล้วอุ่นใจแล้วนะ เห็นไหมขนาดฐานช่างเอาอยู่นะ ปืนกล มาหยุดจุดนี้ ต่อไปสิ่งที่ผู้จะเลือกอีกก็คือ sniper ไหมยัง มันแพงนะ340เลยเอานี้ก่อนเอารถก่อน รถบรรทุกนี่ ไม่ชอบรถถังชอบรถบรรทุกอันนี้เสร็จแล้วไปยึดธงต่อนะฮะฐานช่างนี้เสร็จแล้วยึดธงต่อ เอานะตอนนี้เราก็ ยึดธงดาวได้3ธง นะครับก็เหลือธงอื่นๆนะฮะ ตอนนี้รอรถ บรรทุกออกมาตอนนี้ศัตรูเหลือแต้ม400กว่านะเรายัง500อยู่ นะครับท่านผู้ชม โอ้โหมันมาข้างหลังเหรอแอบยิงข้างหลังแน่จริงมาข้างหน้าสิเอ้ย โอ้ย ระเบิดซะด้วยเฮ้ยเป็นไรปะวะ โอ้โหมาเข้ามาเขตปืนกลหน่อยมึงโดนแน่มึงโดนแน่เอ้าเฮ้ยอ๋อมันระเบิดควัน มันทำให้ปืนกลมองไม่เห็นเฮ้ยมันฉลาดเว้ย เอานะถ้าควันหายเจอยิงแน่เลย โอ้มันล่วงนี่หว่ามันล่วงนี่หว่านะ เอาละรัวเลยนี่ไหมพอปืนกลยิงมันจะหนีเลยนะไม่งั้นมันก็หมอบนะฮะ อู้ เฮ้ย ปืนอะไรยิงวะ โอ้โห อุ้ยใช้ปืนอะไรยิงวะ โอ้โห เฮ้ยปืนกลเราโดนดักวะ โหซวยเลย เฮ้ยมันมาสร้างป้อมอะไรตรงนี้วะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน ซวยเลยเว้ย อ้าวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรียก รถออกมาแล้วใช่ไหม อันนี้เป็น ปืนจรวดนี่รถของพี่อุ๊ดเท่ไหม ฐานช่างออกมาอีกกองหนึ่งไหม ยึดธงต่อ ธงน้ำมันอยู่ตรงนี้ โอ้โหศัตรูมัน ยึดธงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอานะ ตอนนี้ก็ อ่ะ ปืนต่อสู้รถถังมาแล้ว ขึ้นรถเลย อันนี้ เครื่องพ่นไฟ อัปเกรดเป็นเพื่อเครื่องพ่นไฟขึ้นรถเลย ไปเดี๋ยวเราไปลุย รถนี่แหละฮะไปลุยฮะเราไม่มีรถถังเราไม่ชอบรถถัง อันนี้เป็นปืน อันนี้เป็นพลปืนต่อสู้รถถังใช่ไหม ปึ๊บ ไปเลยครับไปยึดธงเจอศัตรูแล้วสังหารเลย โอ้อันนี้ต้องสร้างกระต๊อบหน่อยเนาะ สักอันนึงก่อน โอ้โห นี่มันมีป้อมปืนกลอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะต้องถล่มให้ได้ป้อมปืนกลเนี้ย เดี๋ยวก่อน จะพังไหมเนี่ย <laughs> ปืนกลเบาออกมาโอ้โหยังไม่ขึ้นเลย แต้มยังไม่ขึ้นมันเลยออกมาไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอรถบรรทุกแล้วก่อนรถบรรทุกสีแดง รถบรรทุกสีแดงเราจะไปจัดการ ป้อมปืนกลมันที่มันสร้างไว้ เฮ้ยโอเค นี่ อันนี้พลปืน ยิงต่อสู้รถถังนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถถังคันใหญ่ก็ไม่ไหวนะฮะต้องเยอะๆหมู่เดียวไม่น่าพอนะอ่ะไป อันนี้รถ มาจุดนี้ต่อ ธงน้ำมันมาตรงธงน้ำมัน นี่มันมีป้อมปืนอยู่ตรงนี้นะนี่ดิ จัดการได้ไหมเนี่ยมันจะถล่ม เราพังปะวะ มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โห เฮ้ยมันเอาอะไรยิงวะ อ๋อมันเอา อุ้ยมันปืนคกไว้ปืนคกอ๋อมันมีรถปืนคกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รถบรรทุกเราไปจัดการปืนคกก่อนแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้ปืนคกนี่โอ้ยก่อนที่ กระต๊อบเราจะพัง อุ้ยพังไปหนึ่งแล้วใช่ไหมพังยังไง โอ้โหรถพยาบาลเข้ามาทำไมวะ เอาเข้าไปเลยเข้าไปหลบต่อ นี่ยิงไปเลยยิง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  ยิงไปเลย ยิงไปสินี่ไง นี่ RPG ใช่ไหมใช่ RPG ป่ะวะ นี่ปืนต่อสู้รถถังนี่โอเค อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ฐานอะไรวะ ป้อมอะไรเนี่ย โอ้โห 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 ดูศัตรูมา ศัตรูสีแดงนะ เราสีฟ้า เราชอบสีฟ้า อันนี้คือความโหดของโซเวียต สุดยอดไหม บางคนบอกว่าโซเวียตไม่เก่ง เอ้า ไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่เราเล่นให้เก่งได้ วิธงนี้สีแดงแล้ว มันยึดไปแล้วเว้ย เฮ้ย เราไปยึดธงคืนก่อน ไม่ได้การ โอ้โห ไม่ได้การ ไม่ได้การ ยึดธงคืนก่อน เดี๋ยวก่อน ปืนกลออกมาก่อนสิ โอ้โห เราอุตส่าห์สร้างกระต๊อบอย่างดีเลยมันมาพังของเราเล่นซะเงี้ย เอายึดคืนก่อน เผามันเลย เผาไปเลย นี่ โอ้โห ดูสิมันพังกระต๊อบเราอะท่านผู้ชม แม่ โอ้โห นี่ โอเคนะฮะ เดี๋ยวยึดธงดาวคืนก่อน เอาละ อันนี้ก็มาหลบอยู่ตรงนี้ได้ไหม พังยัง โอเค มา ค่อยๆมา มันจะพังแล้วอะ สร้างเพิ่มไหม สร้างเพิ่มเปล่า แล้วมีฐานช่างอยู่บนรถอยู่พอดี มา โอ้โห โอ้มันมีปืนกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นที่หลบก่อนสิ ขึ้นรถเร็ว เฮ้ย ไม่ได้การ ขึ้นรถเร็ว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  โอ้โห โอ้โห ขึ้นรถ ตายยังวะ ไม่ตายแล้วเหรอ เฮ้ย โดนซุ่มยิงวะ ท่านผู้ชมฮะ โอ้โห จะรอดไหมเรา เหลือแต่พลปืนอย่างเดียว เอาขึ้นรถ ขึ้นรถแล้วเอ้ย ขึ้นรถสิ เออเนี่ย เอา มา แน่จริงไหม อยู่บนรถแล้วไม่กลัวแล้วไหม นอกจากรถพังก่อน โอ้ดูมันยิงรถเรา มันรัวแล้วเว้ย พังเลย เห็นไหม <laughs> รถพังเลยวะ โอ้โห โอเค จะรอดไหมเนี่ยเรา โอ้โหโหดจริงว่ะอเมริกา จะชนะได้ไหมเนี่ย เหมือนจะแพ้ปะเดี๋ยวก่อน ไป ปืนกลเรา เข้ามา เอา sniper ไหม ปืนกล แล้วก็ sniper sniper 2เลย เออเนี่ย มาเลย มาให้หมด ยึดธงยึดธง หุยธงแดงกลายเป็นธงแดงแล้วจากธงน้ำเงินมันยึดไปแล้ว หุย เสียงรถอะไรวะ รถถังเปล่า ก่อนนะเดี๋ยวเรายึดธงคืนมาก่อน เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น sniper ไปจุดไหนดี sniper อยู่แถวไหน มานี่ดีกว่า โอเค มา โอ้บ้านพังซะแล้ว ปุ๊บ โอ้อเมริกาตอนนี้อเมริกาเหลือ100ฮะเรายัง500อยู่นะฮะท่านผู้ชม มีโอกาสชนะ อันนี้โหมดที่ยากที่สุดนะฮะโหมด Expert นะฮะ ไม่เป็นไรเราอยู่ในที่ซุ่มนะฮะเราอยู่ในซุ้ม เล้าไก่ โอ้โห โอ้ยรถถังมา ให้บ้าสิ ให้ตาย มึงไม่รอดเลย คือมันไม่ใช่รถมันไม่ใช่ปืนเจาะเกาะด้วย ยิงไม่เข้าหรอกรถถังอะ โอ้โหเดี๋ยวก่อน รถถังต้องเอา พลปืนต่อสู้รถถังไปจัดการหน่อย ออกมาหน่อยออกมาหน่อย เดี๋ยวก่อนแล้วมีสองหมู่ใช่ไหมกำลังมาอีกหมู่หนึ่ง มาแล้วมาแล้วมามีสองหมู่ รวมตัวหน่อย โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเตรียมจัดการรถถัง โอเค โอ้โห โอ้โห เฮ้ยมึงช้าจังวะโดนยิงก่อนเลย โอ้ตายหมดเลยไหม ปืนกลกูพังเลยวะ มานี่ก่อน เดี๋ยวก่อนนะฮะ รถถังมายัง รถถังอยู่ไหนรถถังโอ้ย รถถังอยู่นี่ จัดการรถถังไป เร็วเร็วเร็วตอนนี้มันใกล้จะแพ้แล้วมัน49เองแต้ม จัดการรถถังไปเลย ไปยึดธงของเราคืนก่อน ธงดาวโน่นอยู่นี่ ไหนว่ารถถังอยู่ไหน เอ้ยเห็นแล้วเห็นแวบๆรถถังอยู่ไหน นี่ไง แน่จริงมาสินี่ มันมีสองหมู่ สองหมู่ลุยเลย สู้ได้อยู่ โอ้โหสองหมู่ไหวไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยสู้ไหวเปล่า โอ้โหโดนเหยียบอีก โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเรากำลังจะชนะแล้วนะท่านผู้ชมฮะ โอ้ยมีสองคันเลยวะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลบก่อนหลบก่อน มีโอกาสชนะอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ ศัตรูเหลือ31เองแต้ม พอเรายึดธงดาวได้มากกว่า โอ้มันมาแล้วยิง ยิงหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้โห โอ้ ออกมาเถอะออกมาเถอะ ยิง ถล่มรถถังให้ได้หน่อยดิ โอ้ยหมู่เดียวไม่น่าไหวก็ดูแล้วอะไม่น่าไหว ไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้โห ยิงไม่ระคายผิวมาเลยนะท่านผู้ชมฮะดูสิ โหไม่ยุบเลยอะ เอ้ามีสองหมู่แล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยยิงหน่อย พังได้ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิง เอาให้ระเบิดไปเลย ตามไปตามไป โอ้โห อย่าให้รอดอย่าให้รอดมันจะพังแล้วเร็ว เอามันหายตัวได้เอาตามไป โอ้ยช้าจังวะ โอ้นี่ก็มี โอ้โห โอ้จะรอดไหมเนี่ยเอาละโอเคพังนี่ อ่ะชนะแน่นะเรา ได้แต้มเยอะกว่าเหลือ2แต้ม ศัตรูเหลือ2แต้มแล้ว อ่ะ ชนะแล้วฮะ โอเค <laughs> โอ้ชนะแบบ ธงอยู่ไม่ครบอะจริงๆน่าจะได้สัก3ธงดาวนะ ปรากฏว่าโดนยึด ไป1ธงก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าชนะแล้วนะ ในโหมด Expert โหมดที่เล่นยากที่สุดนะฮะ ก็สามารถชนะแบบเฉียดฉิว โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าก็แล้วกันนะท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ